สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณยายมีบอนสีราคาเบาๆ ชุดเซตมาแบ่งปันนะคะ ลูกค้า เอฟ ซี ท่านไหนยังไม่เคยเลี้ยงอยากลองเลี้ยงนะคะ เอฟ น้องไปลองเลี้ยงดูนะคะ ราคารวมส่งแล้วนะคะ ชุดละ สองร้อย บาท มีหกต้นนะคะ วันนี้คุณยายเอามาแบ่งปันสามชุดนะคะ ส่งวันพุธพฤหัสนะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนสนใจโทรแอดไลน์ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์เก้าแปด ห้าหนึ่งเก้า ศูนย์แปดเก้าสอง นะคะ เบอร์คุณยายนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดที่หนึ่งนะคะ ราคารวมส่งแล้วนะคะ สองร้อย บาท เอาไปหัดเลี้ยงเพลินๆนะคะ ต้นที่หนึ่งคุณหญิงนะคะ นี่ ถ้าน้องได้แดดหน้าน้องจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ไซส์โตแล้วนะคะ คุณหญิง ต้นที่สอง ศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าน้ำตาลนะคะ ศิลาหุ้มทองเขาจะมีหลายหน้ามาก ต้นที่สามเป็นบอนกาบนะคะ คุณยายไม่รู้ชื่อว่าอะไร โตไปน้องน่าจะสวย แล้วก็ต้นที่สี่ดาริกานะคะ ดาริกาก็เป็นบอนสีที่มีหลายหน้ามาก แล้วแต่เขาจะเปิดหน้านะคะ ต้นที่ห้าอมรนะคะ อมรด่างน้อยนะคะ แต่น้องก็ด่าง รอลุ้นตอนโตว่าน้องจะเปิดด่างมาเยอะกว่านี้หรือเปล่า แล้วก็ต้นที่ห้าวังสำราญ กับบอนโบราณนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ชุดที่หนึ่งนะคะ ราคารวมส่งแล้ว สองร้อย บาท เอาไปเล่นเลี้ยงเพลินๆนะคะ ชุดที่สองเป็นบอนโบราณนะคะ น้องน่าจะเป็นบอนกัดสีนะคะ นี่ใบทรง แหลมๆ แล้วก็ต้นนี้มณีมรกตนะคะ แต่ใบนี้น้องจะช้ำน้ำหน่อยนะคะเนี่ย น้องด่างขาวเลยน้องจะช้ำน้ำนะคะ แต่เดี๋ยวน้องก็ทิ้งใบนะคะ หลอดใหม่น้องก็มาแล้วเนี่ย แล้วก็ต้นนี้ศิลาหุ้มทองนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางสามนะคะ ต้นนี้มณีสัตบันนะคะ โตไปน้องจะสวย น้องชอบแดด ถ้าน้องได้แดดน้องจะหน้ากัดหน้าชมพูนะคะ เอาไปก็เปลี่ยนใส่ กระถางให้น้อง แล้วก็ต้นนี้ธาตุบางแก้วนะคะ นี่ โตแล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้คุณหญิงกับวังสำราญนะคะ เลี้ยงฟอร์มกอนะคะ เอาไปอัพไซส์ให้น้อง น้องจะโตไว นี่นะคะ ชุดที่สองมีหกต้น ราคารวมส่งแล้วนะคะสองร้อยบาทมาดูชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามศิลาหุ้มทองแผงเหลืองนะคะใบใหม่น้องมาก็เหลือง ต้นที่สอง ซับพุนผลด่างนะคะนี่แต่น้องไซส์ขนาดนี้นะคะ ต้นที่สามนพเก้า ต้นที่สี่คุณหญิงนะคะเลี้ยงแดดน้องจะกัดสีนะคะ แล้วก็ต้นที่ห้าเทพไฟลุง เทพไฟลุงนะคะแต่แข้งน้องหลุดแต่น้องด่างนะคะนี่เอาไปเป็นแม่พันธุ์เวลาผ่าหัวน้องจะออกจ่ายลูกสวยนะคะนี่น้องด่างประมาณนี้ แล้วก็ต้นที่หก ลูกไม้ในน้ำตาลนะคะใบกลม นี่นะคะเอาไปอัพไฟให้น้องน้องจะโตไวนะคะ นี่นะคะชุดที่สาม มีหกต้นนะคะราคารวมส่งแล้วนะคะสามร้อยบาทเอ้ยสองร้อยบาท สองร้อยบาทยังก็ยังไม่มีคนเอฟคุณยายยังจะไปสามร้อยอีก สองร้อยนี่ก็หาคนเอฟลำบากมากเลยนะคะช่วงนี้ เศรษฐกิจไม่ดีปีใหม่ลูกค้า เอฟ ซี คุณยาย กลับต่างจังหวัดไปเที่ยวสตังค์หมดหรือบางท่านมีสตังค์แต่ก็ไม่อยากเอฟเพราะว่า บางบ้านก็มีเยอะแล้ว นี่นะคะคุณยายก็เอามาลงแบ่งปันสนใจก็เอฟไม่สนใจก็ช่วยชมคลิปคุณยายนะคะ ชมเพลินๆดีกว่าอยู่บ้านเหงาๆนะคะ โอเคนะคะคลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนมีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ